ประกันสุขภาพเหมาจ่ายนะครับเด็กโตนะครับอายุ 6-15 ปีครับ
เรามาดูกันเลยค่ะว่ารายละเอียดมีอะไรบ้าง
เป็นแบบสำเร็จรูปช่วยอธิบายรายละเอียดให้ฟังหน่อยครับ
ง่ายมากเลยค่ะเพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบเหมาเนาะแล้วก็เป็นแพ็กเกจสำเร็จรูปด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นค่ะเลือกเอาเลยจะแผน1แผน2หรือว่าแผน3 นะ
เรามาดูที่บรรทัดกันเลย
ทีนี้แผนที่1ค่ะทุกค่าห้องค่ะเราเลือกนะคะแผน1 3,000 แผน2 6,000แล้วก็แผน3ก็คือ
ครับ
12,000
ดูที่หมายเลข1นะครับ
ทีนี้พอในเรื่องของค่ารักษาเหมาค่ะทั้งปีเนี่ยเขาเหมากันยังไง5ล้าน15 ล้านแล้วก็30ล้าน
หมายเลข2ครับ ครับ
นะคะส่วนในเรื่องของค่ายากลับบ้านอันนี้หมายเลข3เนี่ยจะเป็น
หมายเลข 3
20,000 20,000 แล้วก็ใส่ตามจริง
อันนี้ได้เปรียบกว่าแผนอื่นเนาะแผน3เนี่ย
เลือกได้เลยส่วนในเรื่องของเคมีบำบัดเนี่ยค่ะก็คือเป็นคนไข้นอกก็ได้แล้วก็ใส่ตามจริงด้วย
ครับ ครับเบอร์4
แต่ว่ารวมอยู่ในเหมา
ครับ
นะแต่ว่าถ้าเกิดในเรื่องของอุบัติเหตุไม่ต้องนอนโรงพยาบาลเพราะว่าเด็กวัยนี้
ครับผม
ยังเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายอยู่
ครับ
นะคะอันนี้ก็คือมีให้ 10,000 บาทต่อ 1 เหตุการณ์
ครับ ครับผมเบอร์5เลยหมากัดหกล้มตกบันไดนะครับผมไปกี่ครั้งก็ได้นะครับผมในวงเงินนะครับเหตุการณ์ละ 10,000 บาทครับ
คลินิกก็ได้เนอะ
ได้ครับผม
ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลแล้วก็ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลแต่ขอเป็นคลินิกก็ได้นะแต่ว่าเป็นคลินิกที่มีการจดทะเบียนถูกต้อง
ครับ ครับ ครับ
แค่นั้นเองเนาะแล้วก็อย่างที่บอกคือทั้ง3แผนก็คือทุนประกันที่ 100,000 บาท
ครับ
นะคะครบสัญญาก็ได้ที่ 110,000 บาท
ดูที่เบอร์6นะครับโอเค
เพราะฉะนั้นก็เหมือนเราเก็บตังค์ไปด้วย
ครับ
เนาะในระยะเวลา20 ปีค่ะ
ครับผมครับผม
เบี้ยประกันแรงไหมพี่ตา
เรามาดูที่เบี้ยประกันนะครับ6 ถึง 10 ขวบนะครับแผน1เนี่ย 28,000 กว่าบาทนะครับผมแต่ถ้าอายุ11 ขวบไปแล้วนะครับผมก็เหลือ 20,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับลอง capture ดูได้ก็แล้วกัน
ผู้ชายคือสีฟ้าผู้หญิงคือสีชมพู
ใช่ ใช่ครับสังเกตได้เลยว่าอายุ6 ถึง 10 ขวบเนี่ยเบี้ยประกันจะสูงกว่านะครับผมแต่ว่าอายุ11 ขวบไปแล้วนะครับเบี้ยประกันจะลดลงเพราะว่าความเสี่ยงลดลงนั่นเอง
ก็คือเด็กแข็งแรงขึ้น
ใช่ครับผม
นะการป่วยก็จะมีน้อยลง
ใช่ครับ
บริษัทก็ค่อนข้างจะยุติธรรมแหละถ้าความเสี่ยงสูงเบี้ยสูงความเสี่ยงต่ำก็เบี้ยก็ลดลงมาให้อัตโนมัตินั่นเอง
ครับผม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นค่ะมี3แผนให้เลือก
ครับ
อยากจะได้เหมาแบบไหนถ้าคิดว่า
ครับ
5 ล้านพอแผน1 15 ล้านพอคือแผน2 อยากสูงสุดก็คือโรงพยาบาลที่จะต้องมีค่าห้องสูงๆเป็นหลักหมื่นเราก็ต้องเลือกแผนที่3นะคะก็คือ
ครับ ครับ ครับ
12,000 บาทแต่อยากจะบอกว่าถึงเบี้ยจะแพงยังไงแต่ก็ไม่แพงไปกว่าค่ารักษาที่บริษัทรับผิดชอบ
ใช่ครับผม
เนาะ5 ล้าน15 ล้านแล้วก็30 ล้านนั่นเองค่ะหมดกังวลเลยนะคะเมื่อลูกป่วยเข้าโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ
ครับผม ครับรายละเอียดนะครับเรื่องของประกันสุขภาพตัวนี้นะครับผมดูได้นะครับผมในคอมเมนต์นะครับด้านล่างนะครับอีกทีหนึ่งก็คือตัว HealthFitDD นั่นเองนะครับจบแล้วครับผมสรุปนิดนึงครับ
ประกันสุขภาพเหมาจ่ายค่ะสำหรับเด็กโตค่ะอายุ 6-15 ปีนะคะ เบี้ยราคาไม่ได้แพงเลย
ครับ
เนาะเดือนหนึ่งแค่ประมาณ 2,000 กว่าบาท ก็สามารถที่จะจัดประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายดีๆ หลักล้านให้กับลูกน้อยได้แล้ว
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นเวลาเขาเจ็บป่วยไม่ต้องกังวลนะคะ พาเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลคุณภาพการรักษาที่ดีน้องสามารถกลับไปเรียนและใช้ชีวิตได้ตามปกติได้เร็วที่สุดค่ะ
ครับผมทั้งหมดนะครับเบี้ยประกันทั้งหมดเป็นการประมาณการนะครับแต่ละอายุนะครับอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับผมลองถามทางตัวแทนได้ทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับมีลูกมีหลานนะครับผมช่วยเขาเก็บสุขภาพสำเร็จนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีคร
บ๊ายบัาย
บ